หลวงปู่เตือนห้ามเด็ดขาด อธิษฐานแบบนี้อันตรายในภายหน้า สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้ช่องครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังญาติธรรมทุกท่านได้ฟังกันเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ เข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับคนเราในยามที่รักกันมาก ก็มักพากันไปทำบุญอธิษฐานขอให้ได้อยู่ร่วมคู่กันไปทุกภพทุกชาติ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเป็นการอธิษฐานที่มิได้อยู่บนสัมมาทิฏฐิ เป็นการไม่ยอมรับความจริงของความไม่เที่ยง และไม่เป็นไปเพื่อการจางคลาย จากความยึดมั่นถือมั่น สมัยก่อน ข้าพเจ้าเคยสงสัยหญิงสาวข้างบ้านคนหนึ่งว่า ทำไมจึงต้องทนให้สามีขี้เหล้าทำร้ายร่างกาย อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันทั้งที่เจ้าสาวคนนี้ ก็เป็นคนหารายได้อยู่เพียงคนเดียว แต่พอได้มาศึกษาธรรมะ จึงทำให้พอสันนิษฐานได้ว่า เหตุปัจจัยส่วนหนึ่งคงมาจากการอธิษฐาน ขอให้ได้มาอยู่ร่วมชีวิตกันก็เป็นได้ ในเรื่องการอธิษฐานทำนองนี้หลวงปู่ดู ท่านสั่งห้าม ท่านว่าการเวลาผ่านไปแต่ละคนก็มีการสั่งสม หรือพัฒนาการต่างๆกันไปเรียกว่า ทำไม่เสมอกัน มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง มาทำบุญกับหลวงปู่ เมื่อทำบุญเสร็จแล้วก็พากันตั้งจิตอธิษฐาน ขออะไรอยู่ในใจ ขณะนั้นหลวงปู่ก็ทักขึ้นว่า สามีภรรยาไม่ต้องอธิษฐานตามกัน เพราะจะดึงกันอีกคน อีกคนไปได้อีกคนไปไม่ได้มันจะดึงกัน เรื่องนี้จึงสอนให้ระมัดระวังไม่ให้ไปเที่ยวอธิษฐานตามคนรัก หรือใครๆเพราะวิบากกรรมอันเกิดจากการอธิษฐาน ที่ไม่ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ ก็อาจกลับมาเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรมในวันข้างหน้าได้ นี่แหละนะที่ว่าความรักทำให้คนตาบอด และแทนที่จะเป็นบุพเพสันนิวาส ก็อาจจะกลับกลายเป็นบุพเพอาละวาส ที่มาจากหนังสือตามรอยธรรม ย้ำรอยครูหลวงปู่ดูพรหมปัญโย หลวงปู่ดูสอนเวลาทำบุญควรอธิษฐานอย่างไรให้ได้ผลครอบคลุมทั่วถึงทุกประการ คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญมักจะอธิษฐานว่า ขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ที่จริงแล้วมีคำอธิษฐานที่ง่าย สั้น ครบวงจร และเป็นประโยชน์ครบถ้วนมากกว่า หลวงปู่ดูพรหมปัญโยเคยสอนเรื่องนี้ไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ เพราะคำว่าความดีนั้นรวมครบหมดทั้งรวย สุขภาพดี มียศตำแหน่ง มีคนรักและเมตตา ส่วนความทุกข์นั้นก็หมายถึงตัดสิ่งไม่ดีออกหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ไม่มีโรค ไม่มีภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู ที่สำคัญก็คือ การพบแต่สิ่งดีนั้นสำคัญมาก ดังนั้นเวลาทำบุญครั้งใดอธิษฐานง่ายๆ ให้ขอว่าขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ เพราะถึงแม้เราจะขอพรจนร่ำรวยได้จริง แต่ถ้าไม่มีความดีเงินนั้น เราอาจจะเอาไปเล่นพนันไปซื้อยาบ้า สุดท้ายก็พาไปนรก แม้จะมียศตำแหน่ง แต่ถ้าปราศจากความดี ก็อาจจะเอาตำแหน่งนี้ไปข่มเหงรังแกคนอื่น คดโกงประเทศชาติก็มี นรกเป็นที่ไป หรือแม้จะมีแต่คนรักคนเมตตา แต่ถ้าหากเราไม่ดี เราก็อาจกลายเป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนี้ให้รัก คนนั้นให้หลงสุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกันและไปนรกกันทั้งหมู่ การขอให้พบความดีจึงถือเป็นพรอันสำคัญที่สุด เพราะผู้ที่จะทำความดีต้องมีปัญญา มีปัญญาที่พอจะรู้ว่าความดีมีประโยชน์เช่นใด ดังนั้น เมื่อมีปัญญา แม้จะเกิดมาจนก็ใช้ปัญญาหาเงินจนรวยได้ แม้จะเกิดมาต่ำต้อย ก็ใช้ปัญญาทำงานหายศตำแหน่งมาได้ไม่ยาก หรือแม้จะเกิดมาไม่มีใครรัก แต่หากมีปัญญารู้จักพูดจา ใครๆก็จะหันมารัก ที่สำคัญคือ เมื่อมีปัญญาก็รู้ว่าความชั่วไม่มีประโยชน์ และไม่ควรทำ ความดีมีประโยชน์และควรทำ ดังนั้น จึงเป็นผู้มีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข ส่วนคำว่านิพพานะปัจจโยโหตุ ที่โบราณอาจารย์ท่านให้อธิษฐานแบบนี้ก็แปลว่า จงเป็นพละปัจจัยแก่การเข้าถึงนิพพาน เพราะชีวิตในสังสารวัฏอันยาวไกลนี้มันแสนอันตรายด้วยอวิชชาที่ครอบงำ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทำให้ชีวิตหลงผิดไปทำผิดพลาดจึงต้องมีคำอธิษฐานนี้กำกับไว้เสมอ เพื่อที่จะทำให้เรา พ้นทุกข์อย่างแท้จริง หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ มีวิธีการเมตตา ในการสอนศิษย์ทั้งหลาย โดยอุบายธรรมสั้นๆง่ายๆแต่มีความหมายลึกซึ้งในตัว โดยเล่าจากเหตุการณ์ที่ท่านพบเห็นมากับตัวของท่านเอง หรือได้มาจากการปฏิบัติธรรมอันยาวนานตลอดชีวิตท่าน และบางครั้งก็กล่าวถึงพุทธประวัติ ธรรมชาดก ตามแต่ท่านจะเห็นควรในเวลาหรือโอกาสต่างๆ ที่จะนำมาสอนศิษย์ เพราะลูกศิษย์แต่ละคนนั้นมีภูมิธรรมไม่เท่ากัน คนที่เข้าวัดใหม่ๆ ท่านก็จะสอนแบบเข้าใจง่ายๆแต่ลึกซึ้งและกินใจจนเสมือนหนึ่งว่า ท่านสามารถรู้ถึงกลบึ้งของความคิดของบรรดาลูกศิษย์ลูกหา สุขภาพของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเริ่มทรุดนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2527 เป็นต้นมา เนื่องการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอสาเหตุจากการที่บรรดาลูกศิษย์ทุกสารทิศ ที่หลั่งไหลกันมานมัสการท่าน มากขึ้นทุกวันวันละหลายคราหลายครั้ง และสุขภาพจะทรุดหนักกว่าท่านก็อุตส่าห์ออกไปโปรดญาติโยมเป็นปกติ พระที่อุปถากท่านเล่าว่า บางครั้งถึงขนาดที่ท่านต้องพยุงตัวเองขึ้นด้วยอาการสั่น และมีน้ำตาคลอเบ้า ท่านก็ไม่เคยปริปากให้ใครต้องเป็นกังวลเลย แม้ว่าทางคณะแพทย์ได้กราบขอร้องหลวงปู่ ให้เข้าพักรักษาที่โรงพยาบาล แต่หลวงปู่ก็ปฏิเสธภายหลังตรวจพบว่า หลวงปู่อาพาธด้วยโรคลิ้นหัวใจรั่ว จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2532 หลวงปู่เริ่มพูดบ่อยๆกับลูกศิษย์ เกี่ยวกับการละสังขารของท่าน จนเมื่อวันอังคารที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2532 ช่วงเวลาบ่ายนั้น มีนายทหารอากาศผู้หนึ่งมากราบท่านเป็นครั้งแรก หลวงปู่ท่านได้ลุกขึ้นนั่งต้อนรับ ด้วยใบหน้าที่สดใสราศีเปล่งปลั่งเป็นพิเศษจนบรรดา ลูกศิษย์เห็นผิดสังเกตหลวงปู่ยินดีที่ได้พบกับศิษย์ผู้นี้ท่านว่า ต่อไปนี้ข้าจะได้หายเจ็บไข้เสียที คืนนั้นมีคณะศิษย์มากราบท่านท่านได้พูดว่า ไม่มีส่วนใดในร่างกายที่ไม่เจ็บปวดเลย ถ้าเป็นคนอื่นคงเข้าห้อง ICU ไปนานแล้ว พร้อมทั้งพูดหนักแน่นว่าข้าจะไปแล้วนะ และกล่าวปัจฉิมโอวาทย้ำให้ทุกคน ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ถึงอย่างไรก็ขอให้อย่าได้การละทิ้งปฏิบัติ ได้ชื่อว่าเป็นนักปฏิบัติก็เหมือนนักมวยขึ้นเวทีแล้วก็ต้องชก อย่ามัวแต่ตั้งท่าเงอะเงอะงะงะ คืนนั้นหลวงปู่ก็กลับเข้าสู่กุฏิ และละสังขารไปด้วยอาการสงบในกุฏิท่านเมื่อเวลาประมาณ 5 นาฬิกาของวันพุธที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2533 รวมสิริอายุได้ 85 ปี 8 เดือน 65 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเพลิงศพองค์หลวงปู่เมื่อวันที่ 20 เมษายน 2535 คำอธิษฐานแห่งองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ผู้ใดที่เคยสร้างบุญสร้างกุศลมากับข้าเคยเป็นศิษย์เป็นอาจารย์เป็นลูกเป็นหลาน สร้างบุญกุศลมากับข้า แม้ในชาตินี้ไม่ได้พบสังขารธรรมของข้า แต่พอพบเห็นหลักธรรมคำสั่งสอนของข้าแล้วเกิดศรัทธา คนผู้นั้นแหละเคยสร้างบุญสร้างกุศลกับข้า เคยเป็นศิษย์เป็นอาจารย์เป็นลูกเป็นหลานของข้า ขอให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมะภาวนาไตรสารณคมพุทธังสารนังธัมมังสารนัง คัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิ เวลาเหลืออีกไม่มากแล้วรีบพากันปฏิบัติ เพื่อจะได้เอาไว้เป็นที่พึ่งในภายภาคหน้า ข้าจะคอยช่วยศรัทธาข้าจริงนับถือข้าจริงแกคิดถึงข้าข้าก็คิดถึงแก แกไม่คิดถึงข้าข้าก็คิดถึงแก ข้าอยู่ใกล้ๆแกจำเอาไว้ ครับท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากครูกดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้ครูกดก็ขออำนาจ คุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ